สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะมาดูความน่าสนใจของหุ้นโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะหรือว่าใช้ชื่อย่อว่า CHG นะคะ ความน่าสนใจของหุ้น โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะก็เนื่องจากว่า งบการเงินนะคะเขาออกมาดีมากๆนะคะงบการเงิน สี่ปีย้อนหลังเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่า หุ้นตัวนี้นะคะมีลักษณะของการเติบโตของรายได้นะคะอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ปีหกหนึ่งเนี่ยทำรายได้ได้ สี่พัน ล้านนะคะก็พอมาปีหกสองนะคะขยับเป็น ห้าพัน ล้านนะคะปีหกสามก็ ห้าพันสี่ร้อย ล้านนะคะโดยเฉพาะปีหกสี่นะคะปีที่โควิดระบาดหนักๆเนี่ยนะคะรายได้เรียกว่ากลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยโดยเฉพาะจุฬารัตน์เนี่ยนะคะก็ เอ่อเพิ่มรายได้ขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยนะคะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเลยนะคะต่อปีนะคะจะเห็นว่ากำไรสุทธิเนี่ยก็เติบโตขึ้นนะคะปีหกสี่เนี่ยทำกำไรสุทธิได้ถึง สี่พันสองร้อย ล้านบาทนะคะอัตรากำไรสุทธิเนี่ยจากเคยทำได้จาก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะขยับเข้ามาเป็น สามสิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะส่วนของผลตอบแทน อาร์ โอ อี นะคะผลตอบแทนในส่วนของผู้ถือหุ้นก็ขยับเข้ามาเป็น เจ็ดสิบสองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เราดูตัวเลขทางการเงินแล้วเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเขาเป็นหุ้น จุฬารัตน์เนี่ยนะคะเป็นหุ้นเติบโตนะคะเป็นหุ้นที่มีลักษณะการเติบโตของการสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อันนี้ก็คือความน่าสนใจนะคะเนื่องจากว่าปีหกห้าเนี่ยโควิดยังระบาดหนักอยู่นะคะจำนวนผู้ป่วยเนี่ยก็ยังเพิ่มสูงมากขึ้นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยปีหกห้าเนี่ยยังดีอยู่แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของผลประกอบการในปีหกห้าเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงนะคะน่าจะมีแนวโน้มที่ลักษณะที่ดีขึ้นนะคะทีนี้ความน่าสนใจก็คือ เอ่อ พี อี เขาเป็นหุ้นเติบโตที่มี พี อี แค่สิบเท่านะคะก็ตรงนี้ก็หายากนะคะหุ้นเติบโตที่มี พี อี ต่ำๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่า Book Value จะอยู่ที่ ห้าจุดเก้าสาม เท่านะคะดูจาก Book แล้วก็คือ ราคาสูงกว่ามูลค่าทางบัญชีมากถึง ห้า เท่าเลยนะคะแต่ก็ ถ้าดูย้อนหลังมาก็จะสังเกตได้ว่าในอดีตเนี่ยเขาเทรดกันที่ หก เท่า เจ็ด เท่านะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ ห้า เท่าก็ถือว่าจะใกล้ หก เท่า เจ็ด เท่าแล้วแต่ก็ยังดูแล้วก็คือ ยังยังต่ำกว่านะคะ พี อี ยังต่ำ Book Value ยังต่ำกว่า สี่ ปีย้อนหลังที่ผ่านมานะคะแต่เนื่องจากว่ารายได้เนี่ยมันโตมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มุมมองส่วนตัวนะคะก็คิดว่า ราคาน่าจะไปไกลได้กว่านี้นะคะ ส่วนด้านของผลตอบแทนที่เป็นอัตราการจ่ายเงินปันผลเนี่ยก็ถือว่าเป็นหุ้นเติบโตที่จ่ายปันผลดีนะคะปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะปีนี้นะคะปีนี้กำลังจะจ่ายขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เนี่ยนะคะจ่ายอยู่ที่ ถ้าซื้อในราคาที่ สี่บาทแปดสตางค์เนี่ยนะคะก็คือจะได้รับเงินปันผลที่ สี่บาทเก้าสิบ เอ่อ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถือว่า มีความน่าสนใจนะคะ จะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะคะก็เราก็มาคลิกมาดูตรงหัวข้อข้อมูลสิทธิประโยชน์เนี่ยนะคะนี่วันที่ห้าพฤษภาคมปีหกห้านะคะกำลังจะจ่ายขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ประกาศจ่ายเงินปันผล ในอัตราหุ้นละสิบเจ็ดสตางค์นะคะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถือว่าน่าสนใจนะคะ ทีนี้ความน่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะคะของหุ้น โรงพยาบาลจุฬารัตน์ CHG เนี่ยนะคะก็คือ นี่ กราฟทางด้านเทคนิคนั่นเองนะคะ กราฟทางด้านเทคนิคเนี่ย อันนี้ time frame day เนี่ยนะคะก็จะเห็นว่า ระยะสั้นเนี่ยระยะใกล้ๆเนี่ยตอนนี้ก็คือภาพรวมดูดีมากนะคะเพราะว่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นแล้วนะคะตัดขึ้นเกิดจุดสีเขียวตรงนี้แล้วนะคะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่แล้วนะคะใน time frame day นะคะแล้วก็ เส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยทะลุกากบาทขึ้นมานะคะตรงนี้ บ่งบอกว่าเป็นหุ้นกระทิงนะคะก็คือมีแรงซื้อสูงนั่นเองนะคะมีแรงซื้อทะลุขึ้นมาเส้นกากบาทนะคะแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดนะคะ และสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะก็คือ ในเรื่องของกราฟเทคนิคนะคะก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กับ พื้นฐานเลยนะคะเนื่องจากว่า Time Frame Day เนี่ยนะคะ ในระยะภาพภาพรายวันเนี่ยนะคะก็คือเส้น เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเกิดสัญญาณแล้วนะคะตัดตัดขึ้นแล้วนะคะเกิดจุดสีเขียวตรงนี้แล้วนะคะตรงนี้ก็คือ บ่งบอกถึงว่าเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็มีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากว่าใกล้จะจ่ายเงินปันผลแล้วนั่นเองนะคะก็ภาพสัญญาณกราฟ เทคนิคของ Time Frame Day เนี่ยก็คือดูดีมากนะคะเห็นว่า แท่งเทียนเนี่ยเกาะเส้นสีแดงได้นะคะลอยอยู่เหนือเส้นสีแดงได้อย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ยกขึ้นทำไฮขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ตัดแล้วนะคะส่วน อาร์ เอส ไอ เนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยทะลุกากบาทสีแดงขึ้นมาตรงนี้นะคะก็เป็นการบ่งบอกถึงหุ้นที่มีลักษณะของความแรงนะคะหรือว่าเรียกว่าหุ้นกระทิงนะคะก็คือทะลุเส้นกากบาทมาได้นะคะมีแรงซื้อเยอะนะคะ อันนี้ภาพ รายวันนี้ก็คือดูดีนะคะ ดูดีมากเลย อ่ะ ส่วนภาพรายวีคนะคะ รายสัปดาห์เนี่ย ระยะกลาง ภาพระยะกลางเนี่ย ก็ดูดีอีกเช่นกันนะคะ อ่ะ ภาพระยะกลางก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็ มีการทำไฮนะคะ ยกไฮขึ้น เป้าหมายต่อไปนะคะ ของหุ้นตัวนี้นะคะ ก็คือไฮที่เขาเคยทำเอาไว้นะคะ ก็คือ สี่บาทสี่สิบสี่ นะคะ ซึ่งจะต้องไปเทสไฮตรงนี้นะคะ ในระยะสั้นๆเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หุ้นตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสั้นเก็งกำไรนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะไปถึงเป้าหมายคือ สี่บาทสี่สิบสี่ ได้นะคะ เอ่อ มาดูภาพ time frame month นะคะ ภาพระยะกลาง เอ่อ ภาพระยะ ภาพใหญ่นะคะ ภาพระยะยาวเนี่ย ก็จะเห็นว่าโรงพยาบาลจุฬารัตน์เนี่ยมีความน่าสนใจมากนะคะ เนื่องจากว่าอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ เป็นตัวบ่งบอกนะคะว่าเขากำลังจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่นะคะ เนื่องจากว่ามันมีแรงซื้อเข้ามา เพิ่มมากขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ มีแรงซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนหนึ่งก็คือ เอ่อ ผลประกอบการใน ในปี หกห้า เนี่ย ก็ กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็ออกมาดีนะคะ ออกมาดีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราตามข่าวอะไรต่างๆ แล้วก็ดูจากสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ทำให้หุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยสร้างรายได้ในปี หกห้า เนี่ย เอ่อ เพิ่มรายได้ได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่หุ้นตัวนี้จะขึ้นไปเนี่ยก็มีนะคะ ยัง ยัง ยังมีอยู่ ประกอบกับสัญญาณทางเทคนิคเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้นะคะ ใกล้จะตัดแล้วนะคะ เป็นภาพขาขึ้นรอบใหม่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้แรงซื้อเข้ามาเยอะๆนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดขึ้นตรงนี้ได้นะคะ จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นจุดสีเขียวนะคะ จุดสีเขียวก็จะเป็น แนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่ทันทีนะคะ สำหรับ CHG นะคะ หุ้นโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป้าหมาย เป้าหมายแรกเลยก็คือ สี่บาทสี่สิบสี่ นะคะ ที่เขาเป็นไฮเดิมที่เขาทำเอาไว้นะคะ ส่วนถ้าทะลุไปได้เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีแนวต้านแล้วนะคะ ก็จะไปได้ ไปได้อีกนะคะ แต่ว่าจะไกลแค่ไหนนั้นก็จะต้องมาติดตามดูสถานการณ์ต่างๆด้วยนะคะ สำหรับคนเล่นสั้นนะคะ ก็ ถือว่าชน ชนเพดานชนเป้าหมายนี่ก็สามารถจะขายทำกำไรได้ก่อนนะคะ แล้วก็มารอจังหวะรับด้านล่าง นะคะ ตอนที่เขาย่อตัวลงมานะคะ สำหรับคนถือยาวนะคะ สำหรับแอดเองก็เพิ่งจะเริ่มเข้ามาซื้อนะคะ ทุนก็เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะ สี่บาท สี่บาทสี่สตางค์เพิ่งจะเข้ามาซื้อนะคะ แต่ก็กะว่าจะทยอยเก็บเรื่อยๆนะคะ ถ้าเขามีโอกาสลงมาให้เก็บนะคะ ก็จะสะสมนะหุ้นตัวนี้นะก็ยังไงก็ยังมองว่าเป็นหุ้นเติบโตแล้วก็มีโอกาสที่จะสร้างผลกำไรได้นะคะ แล้วก็เป็นหุ้นเติบโตที่มีปันผลน่าสนใจด้วยนะคะ ปันผลดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าย่อตัวลงมานะคะ ต่ำกว่านี้นะคะก็ทยอยเก็บ อาจจะเดือนละหนึ่งครั้งหรืออะไรก็ได้นะคะสำหรับคนที่ถือยาวนะคะ ถ้าเล่นสั้นก็คอยดูจังหวะนะคะชนแนวต้านก็ขายย่อลงมาก็ก็ซื้ออันนี้ก็คือเล่นได้ทั้งปีเลยนะคะหุ้นตัวนี้นะคะ ค่ะก็หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะใครสนใจก็ลองศึกษาหาข้อมูล ค่ะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะคะ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า ระบาดหนักมากเลยนะคะ ด้วยความรักและความห่วงใยนะคะจากช่องนักสะสมหุ้น dividend นะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ท้ายคลิปมีเพลงให้ฟังด้วยนะคะแอดเองก็เป็นลูกชาวนานะคะฟังเพลงลูกชาวนาของ คุณครูวราพรชูชีพนะคะจากโรงเรียนวัดสุนันทารามอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนะคะก็เป็นน้องสาวของแอดเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกชาวนา หลงทางมาเป็นครู ไม่เคยรู้หน้าที่ครูเป็นอย่างไร เฝ้าแอบตามเฝ้าถามครูเก่าเขาเดินทางไหนเป็นเพราะอะไร ทำไมทุ่มเททุกวัน ถ้าจะถามใจครูต้องการสิ่งใด คำตอบที่ได้มันคือสิ่งตรงกัน ครูสอนหนังสือสอนนิสัยยืนอยู่หน้าฉันสอนมาเนิ่นนาน จนพอเข้าใจ ถ้าจะถามใจครูอีกสักหมื่นครั้ง มีบางอย่าง ที่ต้องการอีกไหม ครูเอ่ยตอบตอบคำถามนั้นอย่างภาคภูมิใจทั้งใจและกาย มีไว้เพื่อเธอ หัวใจครูใครก็รู้อยู่ที่ศิษย์ ตลอดชีวิตตั้งใจทำได้เสมอ จะเหนื่อยยากเพียงใด เต็มใจทำได้เพื่อเธอยินดีเสมอเพราะคำว่าครู ในอดีตไม่ได้เป็นอย่างนี้ มีชั่วดีดำขาวคละเคล้าปนอยู่ แต่เมื่อมีคำเรียกขานคนนั้นว่าเป็นครู ไม่เคยรู้หัวใจครูมาเมื่อใด หัวใจครูใครก็รู้อยู่ที่ศิษย์ ตลอดชีวิตตั้งใจทำได้เสมอ จะเหนื่อยยากเพียงใด เต็มใจทำได้เพื่อเธอยินดีเสมอ เพราะคำว่าครู ถึงโลกเปลี่ยนแต่ใจไม่เคยเปลี่ยน ยังสอนนักเรียนเรื่อยไปให้ความรู้ ยุคสมัยเปลี่ยนแต่นักเรียน ยังต้องการครูเพราะการเรียนรู้ ต้องคู่จิตใจ หัวใจครูใครก็รู้อยู่ที่ศิษย์ ตลอดชีวิตตั้งใจทำได้เสมอ จะเหนื่อยยากเพียงใด เต็มใจทำได้เพื่อเธอยินดีเสมอ เพราะคำว่าครู จะเหนื่อยยากเพียงใด เต็มใจทำได้เพื่อเธอยินดีเสมอ เพราะคำว่าครู